จงใครครวญหัวใจ ใครเล่าใคร ไหนกันแสนรักมัน ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน มัวปิดบังฉันใหญ่ มีเรื่องใด พูดกัน บอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจตายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ ร้อง อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากจะรักเขา ก็จงลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันในรักเดียว สายตาเธอ บ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจตายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ ร้อง อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากจะรักเขา ก็จงลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันในรักเดียว จะต้องตัดใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันในรักเดียว
ขอบคุณมากครับ
นี่แค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟังเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมโอ้
ฮะ ซื้อเลยอยากซื้อแล้วอยากซื้อแล้ว
จ่ายสิจ่ายเข้าไปเลย
เอายังไม่ได้เพราะว่าวันที่ 12 ถึงขาย
ใช่ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปฝากกันสักนิดนึงแล้วกัน
ครับก็
เมื่อกี้คือเพลงแสนรักนะฮะ
ใช่ครับผมก็
ใครที่อยากจะจับจองได้ยังไงทางไหนเมื่อไหร่คะ
ก็สามารถสั่งจองได้ที่เพจเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่านะครับผม
ค่ะ
ถ้าสั่งผ่านเพจนี่ก็คือส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับผม แบบธรรมดา 3,900 บาทนะครับแบบ box set Exclusive นะฮะ 9,900 บาทนะครับแล้วก็จะมี CD ด้วย 690 box set 990 นะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ติดตามได้ในรายละเอียด
ใช่นะครับ
นะครับ 12 กุมภาพันธ์นี้ครับ
ครับผมนะฮะรับรองครับว่าในเดือนแห่งความรักแบบนี้ซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่
อ่า
ครับผม
มีความสุขอย่างแน่นอน
ใช่เดี๋ยวฉันจะไปซื้อฉันเป็นแฟนคลับเขาท่านหนึ่งเหมือน
ใช่ครับ เฮ้ยขอบคุณมากครับ
เอ้ย
กันขอบคุณพี่กันมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณเช่นกันนะคร
ขอบคุณครับกันคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณมากครับขอบคุณครับ